ดนตรีนี้ถือว่าช่วยให้สมองได้ผ่อนคลาย
แน่นอนค่ะ
ไม่เพียงเฉพาะคนเราเท่านั้นค่ะ สัตว์ด้วย โดยเฉพาะสัตว์เศรษฐกิจอย่างนกกระทาในพื้นที่จังหวัดตรัง ล่าสุดเจ้าของฟาร์มนกกระทาเนี่ยเปิดเพลงให้เจ้านกกระทาฟัง ทำให้นกกระทาเนี่ยมีผลผลิตไข่ใหญ่ ไข่ดก แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดด้วย
อืมค่ะ
ไปชมภาพบรรยากาศนี้มาแล้วค่ะ ที่บ้านเลขที่ เก้าสิบเก้า หมู่ที่ ห้า ตำบลนาเมืองเพชรนะคะ อำเภอสิเกาจังหวัดตรังค่ะ ซึ่งเป็นบ้านของนายโกมลแล้วก็นางดารุณีชัยบุตร สองสามีภรรยาที่ยึดอาชีพทำสวนยางพารา และเลี้ยงนกกระทาเป็นรายได้เสริมมานานถึง ยี่สิบสาม ปีค่ะ ซึ่งปีนี้มีนกกระทาพร้อมขายอยู่เกือบ สามพัน ตัว แล้วก็เก็บไข่นกกระทาได้วันละ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย ฟองค่ะ ขายฟองละ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ลูกราคา หนึ่งร้อยสิบ บาทนะคะ หรือว่าตกฟองละ หนึ่งบาทสิบ สตางค์ ทำให้ลูกค้าเนี่ยสั่งซื้อจนไม่พอขายหลังจากที่ไข่ไก่ราคาพุ่งสูงขึ้นนะคะ ซึ่งไข่นกกระทาที่นี่เนี่ยลูกใหญ่ไข่ดก เพราะว่าเป็นไข่ที่ได้จากนกอารมณ์ดี
อืม
ซึ่งเจ้าของฟาร์มก็มีเทคนิคก็คือการเปิดเพลงให้นกฟังเนี่ยทุกๆวันวันละ สี่ ชั่วโมงนะคะ ในช่วงเช้า โดยเฉพาะเพลงเพื่อชีวิตในชอบแนวนี้นะคะเชื่อว่าจะทำให้นกเนี่ยเพลิดเพลินกินอาหารได้ดีโตไว
อืม
แล้วก็ไข่ใบใหญ่ทุกวันเลยทำให้ลูกค้าติดอกติดใจสั่งซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะ
แหมรูปแบบเพลงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นความชื่นชอบของนกกระทาหรือว่าผู้เลี้ยงกันแน่นะคะ คุณโกมลชัยบุตรค่ะ อายุ ห้าสิบเอ็ด ปีเกษตรกรผู้เลี้ยงนกกระทาค่ะ กล่าวว่าเทคนิคที่ทำให้นกอารมณ์ดี คือการเปิดเพลงให้ฟังทุกวัน
ค่ะ
ตั้งแต่ตอนเช้าวันละ สี่ ชั่วโมงค่ะ แล้วก็เป็นเพลงเพื่อชีวิต ต้องบอกว่ามีเกษตรกรมาดูเป็นตัวอย่างมาดูงานบ่อยๆเลยนะคะ เพราะมองว่าตลาดยังไปได้ดีค่ะ ในหมู่บ้านของตนเองเนี่ยก็ไม่มีใครเลี้ยงนกกระทานะคะ นอกจากตนเอง เพราะไม่มีใครสนใจ ส่วนรสชาติของเนื้อนกกระทาก็กินเหมือนกับเนื้อไก่นั่นแหละค่ะ โดยขายนกกระทาตัวเมียนะคะ อายุ สี่สิบ วันราคาอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาท มีคนมารับซื้อถึงฟาร์มเลยนะคะ ส่วนตัวผู้จะราคาอยู่ที่ สิบ บาท ลูกนกค่ะ ก็จะนับกันเป็นวันนะคะ ตั้งแต่ออกจากตู้ฟักใหม่ๆ อายุ หนึ่ง วันก็อยู่ที่ ห้า บาท เจ็ด วันราคา เจ็ดถึงแปด บาท สิบห้า วันก็ราคา สิบสอง บาท แต่ละวันสร้างรายได้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทกันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวนี้ตามงานก็เห็นกันบ่อยนะคะ สำหรับนกกระทาปิ้ง นกกระทาย่างค่ะ
ใช่ค่ะ